ก่อน ไม่กลัว
เล่นโหมดหมาป่าเดียวดายดีกว่า เล่นเดี่ยว เล่นเดี่ยวดีกว่า เล่นเดี่ยว เล่นเดี่ยวสนุกกว่า มามามา มาเลยครับ มาเลยครับ
คนมันเก่งกันเนาะ
ยุงกัดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวทีชนะ
มา เลือกปืนไหนก็เอามา
ไปทำนู้นยาย
ปืนไหนก็มา หมด อุ้ยมาแล้วอุ้ยปืนนี้ได้อยู่ ปืนนี้ได้อยู่
เอาปืนที่จำได้ดิมันแรงอ่ะ
ก็มันเลือกให้ไหมล่ะอุ้ยมาทางนี้ น่ะ โอ้โห ดูปืน จริงได้ไปหลายนัดอันนั้นเองจริงอ่ะ ก็ดูปืนดิมันให้มา คุณรู้ได้คุณรู้ได้ เอาแต่ปืนนี้ดีกว่า ได้พลิกศูนย์กันมาเป็นหนึ่งเลยนะ
นี่ดีเนี่ย
ได้ ต่อไปขอใช้ปืนดีๆหน่อยนะ แป๊บหนึ่งดิ ได้ เปิดโอกาสให้เลือกก่อนนะ ปืนนี้เนี่ยแรง แล้วก็ปืนนี้
ปืนนี้ด้วย โอเคนี่ โอ้ ตายไม่ได้ หัวแตก
เป็นไงครับ เป็นไง เป็นไง
ไอ้ก้อยจะไปยิงตอนที่มันอยู่นิ่งอ่ะ
บอกชื่อเฉยเลยมิน น่าเล่นอะไรมินชอบบอกชื่อ
ตายยังวะ
ชนะครับ
2-2ละไอ้ตัวนี้จะได้ละ
เป็นไงครับ เฮ้ยรอบ5โคตรไวอ่ะ อุ้ยครั้งนี้มันจะเลือกให้อ่ะ มันเลือกปืนอะไรให้บ้างเนี่ย ใครพักตัวลงเนี่ย
อ้าว ไม่ได้ปืน
ครึ่งแล้วนะ ครึ่งแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ให้ดูแล้วนะเล่นกันมากก็ไม่ค่อยอยากจะหลับจะนอนอ่ะ
อุ้ย
ฮ่า
3ครับไม่ได้โม้3ครับ
ฮ่า ทำไมมันอยู่นิ่งอย่างเดียวเลยวะ
3 ครับไม่ได้โม้
มันสุ่มให้หรือว่าให้จะเลือกวะ
มันสุ่มให้ดิ
มันเดียวตายเลยวะ
ก็ใช้มีดนะเนาะมีดป่ามีดป่า คน
รอบตัดสิน
มาออกจากเกมได้ไงวะเนี่ย
อี
ยิงได้รัวมากเลย
อี ไอเดินทับ
โอ้แล้วก็ไม่บอก มาอี มาครับ มีสูตรแจกสูตรแจกสูตรอันนี้แจกสูตร ตอนแรกให้ย่องนี้นะ
คนอัดคลิปมากเลย
พี่อัดคลิปไง
เอาล่ะ
เสื้อเป็นหนาวไว้ไหนอะมิ้นเสื้อเจ้าหญิงไว้ไหน เฮ้ยไว้ตรงไหนไปใส่เลยนะหนาว ลุก
ชนะละครับ โยชนะชนะชนะ
ไปใส่เดี่ยวเดิม
พี่ขออีกรอบนะ
อ้าว ได้
ไปตอนที่เริ่มเกมเลยละกัน นี่นะ ผมกะว่าจะตัดไปที่เล่นเกมเลยแต่เอามาแนะนำ ตัวละครนี้ตัวละครนี้ก็แรงนะ จะตายแค่ สองรอบเท่านั้น ตายแค่สองรอบเท่านั้น อีกหลายรอบก็ชนะเลยตัวนี้นะ แล้วที่เราต้องการก็คือกองไฟ นะฮะกองไฟ ตอนแรกนะให้เรากดที่ร้านค้าได้เลย เรา นี่
Have you ever wondered
เราต้องใช้เพชร
what's on the other side of the border?
แต่เราไม่มีเพชรไง นี่ ถ้าใครอยากดูก็ กดเริ่มเกม ตัดไปตอนที่เริ่ม นี่ก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้ว สองปืนนี้แรงนะ ปืนนี้กับปืนอันนี้แรง แนะนำ ย้อน ชนะ ให้เรากดเล็งไปที่ตัวเขากดกดยิงรัวๆอย่างเงี้ยใช้ได้ ถ้าเราเกิดมาแล้วเจออันนี้ แค่เราก็ พอได้ปุ๊บเราก็วิ่งเข้ามาในนี้ กดย่องไว้กดย่อง โอ้ยสูตรตะกี้ใช้ไม่ได้วะ
มิ้นกินข้าวไหมเนี่ยต้มจืดมีนะต้มจืด
มันกระโดดยิงกระโดดยิง เฮ้ย ไม่อ่อนคอยละ
อิ่มแล้วเหรอ
อ่ะตานี้มันจะให้เรามันจะเลือกให้
เอาหวีผมอีกเนี่ย
อุ้ยโหยได้ปืนที่ชอบด้วย
หวีถือหนังหัวดิ
โอ้ยแรงกันเนี่ย อ่ะถ้าเราเกิดอยู่ตรงนี้ให้เรามาตรงมุมนี้
เออหวีถือตรงนั้นเออไม่ใช่หวีผม
เกิดให้เราวิ่งไปกดย่อง
ติดนิ้วหวีอ่ะ
ไม่ต้องกดย่องแล้ว ถ้าเราจะวิ่งให้เรายิง
เจ้าไม่เอา
นี่ ถ้าเราจะไปตรงนี้แล้วให้เรากระโดดขึ้นแต่ถ้า ตรงนี้เราก็ไปอีกฝั่งได้เลย เอ๊ะผม ให้ใช้ปืนนี้กด2ครั้งแล้วก็ให้ใช้ปืนนี้ยิงรอบ โอเค อุ้ยมันยิง ระเบิดน้ำแข็งมาอีก ใครมันจะไป โอ้ย โอ้ย3-2ได้ขอให้ได้ปืนอุ้ยมันก็ได้เหมือนเรานี่หว่าทำไมมันยิงดีกว่า อุ้ยคราวนี้เราได้เลือก อุ้ย นั่นอีปืนนี้ก็แรง ปืนนี้ก็แรง นี่ถ้าเราจะอยู่ตรงนี้ให้เรา ขึ้นมาตรงนี้โอ้ยตก อุ้ยมันปามันกล้าปามา ผมมันกล้าปา ฮะ อ๋อมันเล็งหัว อ๋อมันเล็งหัวนี่เองถึงว่าทำไมตายบ่อยจังวะ ได้ ตะกี้ยังไม่ได้ตั้งตัว ให้เรา
ไม่เห็นไง
เดินเห็นแล้วแหละแค่กำลังจะตายไง ตรงนี้ให้เราเดินมาตรงนี้นะทุกคน ทุกคน กดกระโดดอีกรอบ โอ้ย
หนีไม่โดนเลยวะ
อุ้ยทำไมยิงมันไม่เข้าเลยอ่ะอุ้ยวงกำลังบีบมา โอ้ย
ขนมมึงอยู่อีกอันนึงนะมิ้น
ได้ครั้งนี้เราตัดสินแล้ว โอ้ยได้เลือกอีกแล้ว ได้ปืนกากตลอดเลย ไม่น่ากากนะไม่น่ากาก ตัวนี้อุ้ย นี่ถ้าอยู่ตรงนี้ให้ แอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อน นี่มันวิ่งลัดมาวิ่งลัดมา โอ้ยได้เจอใช้เทคนิคแน่ ตาต่อไปเจอใช้เทคนิคแน่ เปลี่ยนตัวละพร้อมใช้เทคนิค 7,000 พร้อมใช้เทคนิค ได้ ใช่ไหม ต้องไปเปลี่ยนสกินแล้วนะใช้เทคนิค ดีไหม ได้เฉย ตัวนี้กี่บาทเนี่ย เดี๋ยวได้แล้ว แป๊บนึงนะ โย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  ตัวนี้ซื้อไปหรือยังได้ 40,000ตัวนี้
I don't.
มี
Have you ever
ใยแมงมุมด้วย เจอใช้ เทคนิคแน่
เลิกเล่นได้แล้วค่ะ มันจะมามองหน้านะ เห็นดูด้วยกันใช่ว่าไม่ได้ดูได้ไงอะ เห็นกูลาวหมดเลยในเครื่องเก่าเนี่ย
นี่
มันไม่ได้เอาไปว่ะ
ให้เราวนไปวนมาแล้วก็ยิง ให้เราวิ่งมาตรงนี้ ฮะ มาตรงนี้มาตรงนี้ มาเดินขึ้น แล้วก็ให้เราลัดมาตรงนี้ แม่ง กำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่งเลย มาที่เดียวกันซะด้วยจริง 1-1 ละ เจอใช้เทคนิคแน่ครั้งนี้ มันได้ปืนนะว่า ปืนนี้ ได้แค่ปืนนี้ ใครมันจะไปเอาวะ รู้นะเจ้าอยู่ทางนั้น วนไปวนมา วิวง เอ้าอะไรอ่ะ แม่งปืนอย่างกากเลย ไม่โหดเลย
มัดแล้วมั้งเนี่ยหายแห้งยังไม่แห้งยัง ไม่แห้งเลยมั้ง
ขอปืนดีกว่านี้ไม่ได้ยังวะเนี่ย แม่งตาที่แล้วก็แพ้เพราะไอ้ปืนเนี้ย เกี่ยวกับปืนนั่นนะเนี่ย
หายแห้งแล้ว แห้ง
ขอปืนใหม่ดิ
เลย ทางนี้มันอยากเอาไป
เดี๋ยวแจกเทคนิคเพื่อได้ปืนใหม่ดินี่
เห็นจะเอาไปได้ทีเลย
ได้ ปืนนี้มา ก็ปืนนี้
ไม่หวีเนี่ย
นี่ ย่องนะ ได้ ปืนดีแน่ครั้งนี้
เลิกเล่นได้ยังกระเติด
รอบสุดท้ายไม่ได้เนี่ย โอ้
เล่นตาเดียว หนูเล่นสิ ตาเดียว
เอ้าแพ้ได้ไงวะ โกงและขี้โกงและ ขี้โกงและเกมโกงแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมัน15ไป9คุณต้องชนะที่จริงๆคุณมันต้องชนะเกม
What?
ว้าว งั้นไปละ